สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องหลอนจากแดนอีสานมาฝากกันอีกแล้วนะครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณกิตครับคุณผู้ฟัง กิตเล่าให้ผมฟังว่า ตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่บ้านใกล้วัดทับกระบือ ชีวิตของเขาก็เริ่มไม่เหมือนเดิม เพราะบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ใกล้ป่าละเมาะที่ชาวบ้านเล่าขานกันมานาน ว่ามีสิ่งแปลกปลอมอาศัยอยู่ กิจเป็นหนุ่มวัย 30 ต้นที่ย้ายจากกรุงเทพกลับมาดูแลแม่ที่บ้านเกิด บ้านหลังเก่าของครอบครัวตั้งอยู่ห่างจากวัดทับกระบือประมาณ 2 กิโลเมตร รอบบ้านเป็นทุ่งนาและป่าไม้ที่ทอดยาวไปจนถึงขอบฟ้า วันแรกที่มาถึง กิจยังไม่รู้สึกแปลกแต่อย่างใด แค่เห็นว่าบรรยากาศเงียบสงบดี แต่เมื่อถึงคืนแรก กิจเริ่มได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากด้านนอกบ้าน เสียงนั้นเหมือนมีอะไรกระโดดอยู่รอบบ้าน ดังขึ้นทีแล้วหายไป กิจลุกขึ้นมาเปิดไฟส่องดูข้างนอก แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดและเสียงจักจั่นร้อง แม่ของเขาบอกว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่าผ่านมา ให้เขากลับไปนอนต่อ กิจจึงไม่ได้ใส่ใจมากนัก แต่ในใจก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ คืนต่อมาเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก และครั้งนี้มันดังชัดกว่าเดิม เสียงกระโดดหนักๆที่พื้นดิน ด้านนอกทำให้กิจนอนไม่หลับเลย เขาหยิบไฟฉายเดินออกไปดูข้างนอก แต่ก็ยังไม่เห็นอะไร เขาส่องไปรอบๆบ้าน ตรวจดูรอบรั้วไม้ไผ่ แต่ไม่พบร่องรอยใดๆ แต่ความรู้สึกว่ามีอะไรจ้องมองเขาอยู่ กลับชัดเจนขึ้นทุกวินาที อากาศเย็นผิดปกติ แม้จะเป็นฤดูร้อนที่อากาศควรจะร้อนอบอ้าว กิจเดินกลับเข้าบ้านด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ เขาเข้านอน แต่ยังคงได้ยินเสียงกระโดดนั้นดังมาจากข้างนอกเรื่อยๆ กิจนอนหลับไปได้ในที่สุด เมื่อเสียงนั้นเริ่มเงียบลง ตอนเช้าเมื่อตื่นขึ้นมา กิจเดินออกมาตรวจดูรอบบ้านอีกครั้ง เขาพบรอยเท้าประหลาดอยู่บริเวณระเบียงหน้าบ้าน รอยเท้านั้นใหญ่กว่ารอยเท้าคนธรรมดามาก และที่แปลกคือมีแค่ข้างเดียว รอยเท้าข้างขวาที่มี 6 นิ้วชัดเจน นิ้วโป้งแหลมยื่นออกมาเป็นพิเศษ กิจรู้สึกขนลุกทันที เขาไม่เคยเห็นรอยเท้าแบบนี้มาก่อน เขารีบวิ่งเข้าบ้านไปบอกแม่ แม่เดินตามออกมาดูด้วย แม่เห็นรอยเท้านั้นแล้วหน้าซีดไปทันที ท่านบอกว่าต้องไปหาสัปเหร่อที่วัดเดี๋ยวนี้ กิจไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงตกใจขนาดนั้น แต่ก็ทำตามที่แม่บอก พอไปถึงวัดทับกระบือ สัปเหร่อก็ฟังเรื่องราวของกิจ สัปเหร่อบอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเคยเล่าถึงสิ่งนี้ไว้ มันคือผีกองกอย สิ่งที่มีแต่ขาเดียวและกระโดดไปมา ผีกองกอยมีลักษณะคล้ายเด็กตัวเล็ก แต่มีเขี้ยวและดวงตาแดงเรื่อ มันมักจะออกหาเหยื่อในยามค่ำคืน โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ป่า สัปเหร่อบอกว่า ผีกองกอยชอบดูดเลือดจากนิ้วเท้าของคนที่นอนหลับ ถ้าใครไม่ระวัง อาจจะตื่นขึ้นมาด้วยความอ่อนเพลียจนลุกไม่ไหว กิจฟังแล้วรู้สึกหวาดกลัวมาก เขาถามว่าจะป้องกันตัวอย่างไร สัปเหร่อบอกว่าต้องเอาเกลือผสมข้าวโพดคั่วโรยรอบบ้าน
และต้องนำเอาผ้ายันต์มาแขวนไว้ที่หน้าต่างทุกบาน กิจรับของจากสัปเหร่อแล้วรีบกลับบ้าน เขาทำตามที่สัปเหร่อบอกทันทีพอถึงบ้าน ค่ำคืนนั้น กิจเฝ้าดูอยู่ไม่กล้านอนหลับ เสียงกระโดดก็ดังขึ้นอีกเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มันดังใกล้มากขึ้น กิจได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง พยายามเข้ามาที่หน้าต่าง เสียงข่วนที่ไม้หน้าต่างดังกรอบแกรบเป็นจังหวะ กิจนั่งเงียบไม่กล้าเคลื่อนไหว หัวใจเต้นแรงจนเกือบระเบิด เขาได้ยินเสียงหายใจหนักๆ ดังมาจากด้านนอกหน้าต่าง เหงื่อไหลโชกตามตัว แม้อากาศจะเย็นสะท้าน เขาขยับตัวไปหยิบผ้ายันที่วางไว้ข้างๆ แต่ก่อนที่เขาจะหยิบได้ เสียงกระโดดก็ดังห่างออกไป กิจถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ยังไม่กล้านอนหลับ เขานั่งเฝ้าอยู่จนกระทั่งแสงอาทิตย์ขึ้น ตอนเช้าเขาเดินออกไปตรวจดู พบรอยเท้าเพิ่มขึ้นอีกหลายรอย รอยเท้าข้างขวาที่มีหนึ่งนิ้ว เรียงรอยไปทั่วบริเวณหน้าบ้าน กิจเห็นว่าเกลือที่โรยไว้ บางจุดกระจายไปราวกับมีอะไรเหยียบผ่าน เขารู้สึกกลัวมากขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่ยอมไปไหน กิจกลับเข้าบ้านไปปรึกษาแม่ ท่านบอกว่าต้องไปหาหมอผีที่หมู่บ้านข้างๆ หมอผีชื่อดัง ชาวบ้านเรียกว่าอาแดง เป็นคนที่มีความสามารถสูง กิจไปถึงบ้านอาแดงตอนเที่ยง อาแดงเป็นชายแก่ผอมแห้ง ท่านฟังเรื่องราวของกิจด้วยสีหน้าเคร่งเครียด อาแดงบอกว่าผีกองกอยตัวนี้อาจจะติดตามกิจมาจากป่า เพราะกิจเคยเดินผ่านป่าละเมาะตอนกลางคืนโดยไม่รู้ตัว ผีกองกอยชอบคนที่มีกลิ่นเหงื่อออกแรง และกิจก็เคยวิ่งออกกำลังกายในป่า อาแดงบอกว่าต้องทำพิธีขับไล่ผีกองกอยออกจากบ้าน แต่พิธีนี้ต้องทำในคืนวันพระเพื่อให้มีอำนาจมากที่สุด กิจตกลงทำตาม และนัดว่าจะมาพบกันอีกครั้งใน3 วันข้างหน้า 3 วันนั้นสำหรับกิจยาวนานมาก เขาแทบจะนอนไม่หลับ ทุกคืน ผีกองกอยก็มาที่บ้าน กระโดดรอบๆและพยายามเข้ามาข้างใน เสียงข่วนที่หน้าต่างดังทุกคืน จนกิจเริ่มคุ้นชินไปแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ บางคืนเขาได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแหลม เสียงหัวเราะที่ดังมาจากมุมมืดของบ้าน แม้จะปิดประตูหน้าต่างสนิท กิจเริ่มเห็นเงาดำวูบวาบผ่านมุมตาตอนกลางคืน เงานั้นเคลื่อนไหวเร็วมาก แล้วหายไปในพริบตา กิจรู้ว่าผีกองกอยกำลังแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ในคืนที่สอง กิจเริ่มรู้สึกเวียนหัวและอ่อนเพลีย เขาตรวจดูนิ้วเท้าของตัวเอง พบรอยแดงเล็กๆ ที่ปลายนิ้ว กิจตกใจมาก เขารู้ว่าผีกองกอยเริ่มดูดเลือดเขาแล้ว เขารีบนำน้ำมันพรายมาทาที่เท้า และพันผ้าขาวไว้
คืนนั้นเขานอนด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เสียงกระโดดดังมาตลอดคืน และเสียงข่วนที่หน้าต่างก็แรงขึ้น กิจได้ยินเสียงไม้หน้าต่างร้าวแตก แต่ยังคงอยู่ได้ เขาสวดมนต์ในใจจนกระทั่งเช้ามาถึง ในคืนที่สามก่อนจะถึงวันทำพิธี กิจได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง เสียงเคาะนั้นช้าๆ สม่ำเสมอ และไม่มีใครตอบเมื่อเขาถามออกไป กิจนอนนิ่งไม่กล้าลุก เขารู้ว่านั่นไม่ใช่แม่ เสียงเคาะดังต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหยุดตอนใกล้รุ่ง วันที่สามก่อนจะถึงวันทำพิธี กิจได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง เสียงเคาะนั้นช้าๆ สม่ำเสมอ และไม่มีใครตอบเมื่อเขาถามออกไป กิจนอนนิ่งไม่กล้าลุก เขารู้ว่านั่นไม่ใช่แม่ เสียงเคาะดังต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหยุดตอนใกล้รุ่ง วันที่สี่ถึงเวลาทำพิธี กิจกับแม่รอให้อาแดงมาถึงบ้าน อาแดงมาพร้อมของใช้ในพิธี มีดาบไม้ ธูปเทียน และน้ำมนต์ ท่านบอกให้กิจนั่งอยู่ในวงเกลือตรงกลางบ้าน แม่ต้องนั่งอยู่ในห้อง และไม่ออกมาจนกว่าพิธีจะเสร็จ อาแดงเริ่มพิธีเมื่อดวงอาทิตย์ตกดิน ท่านจุดธูปเทียนรอบวง ท่านเริ่มท่องคาถาด้วยเสียงดังกังวาน กิจนั่งอยู่ในวงเกลือด้วยความตึงเครียด หัวใจเต้นรัว พอท่านท่องคาถาไปสักพัก ลมก็เริ่มพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ ไฟธูปเทียนริบหรี่ลง แม้จะไม่มีลมพัดเข้ามาในบ้าน อาแดงหยุดท่องคาถาแล้วชี้ดาบไม้ไปที่มุมมืดของบ้าน ตรงนั้นเริ่มมีเงาดำขึ้นมา เงาที่คลานมาทีละน้อย กิจมองเห็นรูปร่างของเด็กตัวเล็กคลานมา แต่มันไม่มีขาข้างซ้าย ผีกองกอยกระโดดเข้ามาใกล้ด้วยความเร็ว ดวงตาแดงเรื่อจ้องมองกิจ อาแดงตะโกนคาถาดังขึ้น แล้วโบกดาบไม้ไปมา ผีกองกอยหยุดอยู่นอกวงเกลือ มันส่งเสียงคำรามหลอนๆ เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงคนหรือสัตว์ใด ๆ ที่กิจเคยได้ยิน มันกระโดดไปมารอบวงเกลือ พยายามหาทางเข้ามา อาแดงท่องคาถาต่อเนื่อง เหงื่อท่วมตัวแม้อากาศเย็น กิจเห็นใบหน้าของผีกองกอยชัดขึ้น มันมีเขี้ยวยื่นออกมาจากปาก ผิวหนังสีเทาคล้ายศพ และมือเล็กมีเล็บยาวแหลมคม ผีกองกอยกระโดดเข้ามาหาวงเกลือ แต่ถูกแรงจากคาถาดันออกไป มันถอยออกไปแล้วกระโดดกลับมาอีก ทำซ้ำๆจนกิจเริ่มเวียนหัว อาแดงหยิบน้ำมนต์สาดออกไปที่ผีกองกอย เสียงร้องแหลมดังขึ้น เมื่อน้ำมนต์โดนตัวมัน ควันสีดำพวยพุ่งขึ้นจากตัวผีกองกอย มันถอยหนีออกไป อาแดงชี้ดาบไม้ไปทางประตู สั่งให้ผีกองกอยออกไปจากบ้านนี้ ผีกองกอยกระโดดไปที่ประตู แล้วหันกลับมามองกิจอีกครั้ง ดวงตาแดงเรื่อนั้นจ้องมองด้วยความโกรธแค้น มันส่งเสียงคำรามดังครั้งสุดท้าย แล้วกระโดดออกไปสู่ความมืด เสียงกระโดดดังห่างออกไปเรื่อยๆ จนหายไป อาแดงถอนหายใจยาว บอกกิจว่าพิธีสำเร็จ แต่ท่านเตือนว่าห้ามเดินเข้าป่าตอนกลางคืนอีกเด็ดขาด เพราะผีกองกอยอาจจะยังจำกิจได้และตามมาอีก กิจพยักหน้ารับ เขาโล่งใจที่เรื่องราวสิ้นสุดลง อาแดงอยู่ที่บ้านต่ออีกสักพัก เพื่อให้แน่ใจว่าผีกองกอยไปจริง หลังจากนั้นท่านก็กลับไป กิจกับแม่ก็เข้านอนด้วยความสบายใจ คืนนั้นเป็นคืนแรกที่กิจนอนหลับสนิทนับตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้ เขาไม่ได้ยินเสียงกระโดดหรือเสียงข่วนที่หน้าต่างอีก ตอนเช้าตื่นขึ้นมา กิจรู้สึกสดชื่น ไม่มีอาการเวียนหัวอีกแล้ว เขาเดินออกไปตรวจดูรอบบ้าน ไม่พบรอยเท้าประหลาดอีกเลย กิจโล่งใจและขอบคุณสัปเหร่อกับอาแดงในใจ วันต่อมากิจกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ ดูแลแม่และทำงานไร่นา เขาระวังไม่เดินเข้าป่าตอนกลางคืนตามที่อาแดงสั่ง แต่เรื่องราวไม่ได้จบง่ายๆอย่างที่กิจคิด 3 อาทิตย์ผ่านไป กิจเริ่มได้ยินเสียงประหลาดอีกครั้ง คืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงกระโดดดังมาจากทุ่งนาข้างบ้าน เสียงนั้นยังไกลอยู่ แต่กิจรู้ทันทีว่านั่นคืออะไร เขาเรียบปิดประตูหน้าต่างทั้งหมด แล้วโรยเกลือรอบบ้านอีกครั้ง คืนนั้นเสียงกระโดดไม่ได้เข้ามาใกล้บ้าน แต่กิจก็นอนไม่หลับ เขารู้ว่าผีกองกอยยังไม่ยอมแพ้
รุ่งเช้า กิจรีบไปหาอาแดงอีกครั้ง ท่านฟังแล้วหน้าเคร่งเครียด อาแดงบอกว่า ผีกองกอยตัวนี้ดื้อรั้นกว่าที่คิด มันยังติดอยู่กับกิจ ต้องทำพิธีอีกครั้ง แต่คืนนี้จะต้องทำที่ป่าละเมาะ ต้องไปหาที่ที่ผีกองกอยอาศัยอยู่ แล้วไล่มันออกจากรากฐาน กิจกลัวมาก แต่ก็ต้องทำตาม เพราะไม่อยากให้ชีวิตเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ อาแดงบอกว่าต้องไปในคืนวันเพ็ญซึ่งจะถึงใน2 วันข้างหน้า2 วันนั้นกิจเตรียมตัวด้วยความกังวล เขารู้ว่าการเข้าไปในป่าตอนกลางคืนเป็นเรื่องอันตราย แต่นี่เป็นทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตกลับมาเป็นปกติ คืนวันเพ็ญมาถึง กิจไปพบอาแดงที่ปากทางเข้าป่า ท่านมาพร้อมดาบไม้ ธูปเทียน และของใช้ในพิธีครบครัน ทั้งสองเริ่มเดินเข้าไปในป่าด้วยแสงไฟฉายและพระจันทร์เต็มดวง เสียงจักจั่นและสัตว์ป่ากลางคืนดังรอบตัว กิจเดินตามอาแดงไปเรื่อยๆ จนถึงใจกลางป่า อาแดงหยุดที่โพรงไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง บอกว่านี่คือรังของผีกองกอย ท่านเริ่มวางของในพิธี แล้วจุดธูปเทียนรอบโพรงไม้ กิจยืนอยู่ข้างหลังอาแดง มองดูรอบๆด้วยความระแวดระวัง ลมเริ่มพัดแรงขึ้น ใบไม้ไหวส่ายทั่วป่า อาแดงเริ่มท่องคาถาด้วยเสียงดังกังวาน เสียงสะท้อนไปทั่วป่า ไม่นานเสียงกระโดดก็ดังมาจากในป่าลึก มันใกล้เข้ามาทีละน้อย กิจหันไปมองรอบๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด เงาดำเริ่มปรากฏขึ้นระหว่างต้นไม้ เคลื่อนเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว ผีกองกอย กระโดดออกมาจากพุ่มไม้ ดวงตาแดงเรื่อจ้องมาที่กิจและอาแดง มันดูโกรธมากกว่าครั้งที่แล้ว ปากอาแสดงเขี้ยวแหลมคม อาแดงไม่หยุดท่องคาถา ท่านชี้ดาบไม้ไปที่ผีกองกอย ผีกองกอยกระโดดหลบดาบไม้ แล้วกระโดดไปมารอบๆพิธี มันพยายามเข้ามาขัดขวาง แต่ถูกแรงจากคาถาผลักออกไปทุกครั้ง กิจยืนนิ่งไม่กล้าขยับ เขาเห็นผีกองกอยชัดเจนในแสงจันทร์ ตัวมันสูงประมาณเท่าเด็กอายุ5 ขวบ แต่ผอมและแห้งผาก ผิวหนังสีเทาคล้ายเถ้าถ่าน มีเส้นเลือดดำโผล่พลายทั่วตัว ขาขวาของมันใหญ่ผิดปกติ กล้ามเนื้อนูนเป็นปุ่มๆ อาแดงหยิบน้ำมนต์สาดออกไปทั่วบริเวณโพรงไม้ ผีกองกอยส่งเสียงร้องแหลมดังสนั่นป่า มันถอยหนีออกไป แต่มันไม่ได้หนีไกล มันกระโดดไปหลบหลังต้นไม้ อาแดงท่องคาถาต่อ เสียงของท่านดังขึ้นเรื่อยๆ ผีกองกอยกระโดดออกมาอีกครั้ง คราวนี้มันตรงเข้ามาหากิจ กิจตะโกนด้วยความตกใจ แต่อาแดงโบกดาบไม้สกัดไว้ทัน ผีกองกอยถูกดาบไม้กระทบตัว มันถอยร่นออกไปพร้อมควันดำพวยพุ่ง มันส่งเสียงคำรามดังแล้วกระโดดเข้าไปในโพรงไม้ อาแดงเดินเข้าไปใกล้โพรงไม้ ท่องคาถาเข้าไปในโพรง เสียงคำรามดังออกมาจากในโพรงแล้วก็เงียบลง อาแดงหยิบธูปเทียนจิ้มเข้าไปในโพรงแล้วถอยกลับมา ท่านบอกกิจว่าพิธีเสร็จแล้ว ผีกองกอยจะไม่กลับมาอีก เพราะที่นี่ถูกชำระแล้ว มันไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ กิจถอนหายใจด้วยความโล่งอก ทั้งสองเริ่มเดินออกจากป่า ระหว่างทางกิจไม่ได้ยินเสียงกระโดดอีกเลย พอออกจากป่า อากาศก็เย็นสบายขึ้น ไม่มีความหนาวสถานแบบเดิม กิจขอบคุณอาแดง ท่านบอกว่าจากนี้ไปจะปลอดภัยแล้ว กิจกลับบ้านด้วยความสบายใจ เขานอนหลับสนิททั้งคืน ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา เขาไม่เคยได้ยินเสียงกระโดดอีก ไม่มีเสียงข่วนที่หน้าต่าง ไม่มีรอยเท้าประหลาดรอบบ้าน กิจใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ดูแลแม่และทำมาหากินตามปกติ บางครั้งเขายังคิดถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นอยู่บ้าง แต่เขารู้สึกโชคดีที่มีอาแดงคอยช่วยเหลือ เขาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเป็นบทเรียน ให้ระวังเวลาเข้าป่าตอนกลางคืน เพราะในป่าลึกนั้นมีสิ่งที่เราไม่รู้จักอาศัยอยู่มากมาย บางอย่างอันตราย บางอย่างเพียงแค่พยายามหาที่อยู่อาศัย แต่เมื่อมันเข้ามาในโลกของเรา มันก็กลายเป็นเรื่องน่ากลัว กิจบอกว่าการเคารพธรรมชาติและสิ่งที่เราไม่เห็นเป็นสิ่งสำคัญ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับคุณผู้ฟัง อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านอีกนะครับ สวัสดีครับ